คลิปนี้เราจะมาทำผัดผักบุ้งไฟแดงกันนะคะ ต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณ เอาผักบุ้งมาฝากพี่อุ๋ยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็เริ่มจากเอาผักบุ้งเนี่ยค่ะ มาเด็ดเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้ทุบกระเทียมลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยวอีกนิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยนิดหน่อย ไฟแรงๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ ลงไปผัดแค่นั้นเองค่ะ ง่ายไหมคะทุกคน โอ้โห มันดูพี่อุ๋ยก็ต้องง่ายเนาะ ง่ายๆสไตล์พี่อุ๋ยแบบนี้เลยจ้า พอน้ำแห้งก็ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เพราะน้ำจากผักบุ้งที่เราไปล้างเมื่อกี้ก็จะเริ่มออกมากับตอนที่เราผัดนะคะ พอผักบุ้งเริ่มยุบและเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ ตามที่เราชอบเลยค่ะ ใครชอบกรอบๆก็เอาขึ้นเลยค่ะ เมื่อมันเปลี่ยนสีแล้วก็ยุบนะคะ แต่ว่าใครที่สวหน่อยนะคะ <laughs> อยากจะให้เขาไม่กรอบมากแล้วก็สุกมากๆ เวลาเคี้ยวเนี่ยจะไม่ไม่ติดฟันนะคะ <laughs> แบบพี่อุ๋ยเนี่ยแหละค่ะ <laughs> สวค่ะสวไม่ใช่สูงไว้นะคะ <laughs> สวยที่สุดค่ะว่าสั้น <laughs> ค่ะ มาผัดผักบุ้งกันต่อดีกว่าค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ พอได้ที่แล้วก็แค่นั้นเองค่ะง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ ไปตักข้าวสวยเตรียมน้ำพริกน้ำปลาเตรียมกับข้าวอย่างอื่น ทานคู่กัน ว้าว อร่อยมากค่ะ มามามาทานกับพี่อุ๋ยค่ะ